Special guest.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ พี่แมน
เออ
เราจัดรายการกันแค่ชั่วโมงกว่าๆแล้วมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> เยอะมากเลยนะวันนี้บ้านของเราอบอุ่นกันมากนะฮะเออเพื่อนบ้านมากันเต็มเลยเออ
อ่า อ่า ก็วันนี้นี่เราอยู่กับแฟนๆ ของแขกรับเชิญเทปแรกของเรา
ครับผม
ซึ่งนั่นก็คือ คือ คือ คือกั้งและเต้ธีระนั่นเองค่ะ
กั้ง
ต้อนรับเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลย
เชิญเลยฮะ
ครับครับ
ค่ะ
เอ
ผม
โอ้โห
อนะครับ
จากตอนแรกอากาศเย็นๆ หนาวๆ เนี่ย ตอนนี้นี่แบบว่าอุ่นแล้วนะ
อุ่นมาก
อ่านะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะต้องบอกกันว่ารายการของเราเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะฟังได้นะครับทางคลื่นวิทยุด้วยนะฮะ
เออ อืม
ครับผม
สิบสาม คลื่นทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงก็สามารถที่จะดูได้ทางช่องนี้กับ จี เอ็ม เอ็ม Music ของเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบอกนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยคือช่วง Special Guest นะ เราก็จะมีแขกรับเชิญแบบนี้และที่สำคัญเลย
ครับ
ในช่วง Special Guest ของเราเนี่ยจะมีช่วงแทรกเล็กๆ คือ Special Line ค่ะ ให้คน
อ่า
ครับ
ทางบ้านสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญได้เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครอยากจะคุยกับเต้กับกั้งนะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะ
อ่ะ
อืม
คะ
เดี๋ยวตอนนี้ต้องให้ทั้งสองคนนะครับได้สวัสดีอย่างเป็นทางการกันดีกว่าอ่ายังไม่ได้พูดเลยเออนะครับ
ครับ ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับกั้งครับผม
ครับผมเต้ครับผม
ครับ
นะฮะ
ทำไมแฟนๆเสียงหายแล้วล่ะขอเสียงหน่อยได้ไหม
เออทำไมฮะ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยว ถามหน่อย
เอ๊สุดยอด
หล่อหล่อไหมหล่อไหม เท่ไหมเท่ไหม นะฮะมีอะไรที่ไม่ดีบ้างเนี่ย
พูดดีพูดดี
ไม่มีโอ้ตายแล้ว
ตายตายตาย
พูดดีพูดดีพูดดี
เอออยากมีแบบนี้จังเลยอ่า
อ่า อ่ะเรามาพูดคุยกันดีกว่าค่ะเพิ่งจบไปเลยสดๆร้อนๆอาทิตย์ที่แล้วกับ
ครับผม ครับ
คอนเสิร์ต ten Years of Love เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก็รู้สึกดีใจมากตั้งแต่ตอนที่เราซ้อมกันครับผมแล้วก็วันนี้พอวันจริงเราเห็นแฟนๆมาแล้วก็ชอบในเพลงที่พวกเราร้องแล้วก็ถ่ายทอดให้เราก็รู้สึกดีใจมากครับผม
อืม ครับ ครับ
อืม
อืม แล้วพี่เต้อะคะ
และละเต้
ครับก็ก็รู้สึกดีใจแบบตอนแรกไม่รู้ครับว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็
ครับ ครับ
ก็พอรู้เรารู้วันที่รอบประกาศผลที่ Impact ครับก็ได้รู้ตอนนั้นก็รู้สึกแบบ
ครับผม ครับ
เฮ้ยเราจะต้องเจอคอนเสิร์ตใหญ่อีกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเราเลยที่เราจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตกับรุ่นพี่อีกอะไรเงี้ยฮะ
โอ้
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
แล้วมีแบบอาการแบบว่าเฮ้ยขึ้นเวทียังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันว่าไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย น่าจะชินแล้วแหละมั้งน่าจะชิน
ไม่ไม่ชินนะครับ
เออ
ไม่ชินเหรอ
ไม่ชิน
อย่าใช้คำว่าชินเลย
Impact Impact ก็เป็นเป็นเวทีที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับผมและอย่างพวกพวกเราก็อยากจะขึ้นอยู่ครับผมแล้ว
ครับครับ
อืม
ก็ตอนคอนเสิร์ตใหญ่เพราะว่าเราได้ขึ้นกับรุ่นพี่หลายๆคนยิ่งมันมีความรู้สึกว่าอันนี้คือคอนเสิร์ตของ
อืม
The Star ครอบครัว The Star มันจะเป็นความอบอุ่นที่แบบว่าเรารู้สึกว่าแฟนๆก็มีความรักให้กับเราแล้วเราก็อยาก
อือฮึอือฮึ
อืม
มอบความรักให้กับแฟนๆด้วย
ดีเหมือนกันเนาะว่าเป็นน้องเล็กด้วย
อ่า
ครับใช่ครับ
นะ แบบเพิ่งเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ออกมาเพลงแรกนะฮะเพลงจับก็มีกระแสตอบรับ
ครับ
ที่ดีมากๆไหนเล่าหน่อยมันยังไงฮะ
ขอบคุณครับ ครับผมก็เพลงจับเป็นเป็นซิงเกิลแรกของกั้งหลังจากที่ออกจากบ้านใช่ไหมครับก็ก็เพลงนี้รู้สึกรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างเข้ากับบุคลิกเรา
แบบ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงแรกที่เราอยากจะเหมือนว่าแนะนำตัวให้แฟนๆได้รู้จักครับผมก็มีทั้งท่าเต้นแล้วก็ทั้ง
อืม
เอ็ม วี ก็ทุกอย่างเราก็ชอบหมดครับผม
ค่ะอ่ะมาทางเต้บ้างมาทางเต้บ้าง
แหมน่าจะชอบนางเอก เอ็ม วี ด้วยไหม
ครับ
ซิงเกิลซิงเกิลเป็นไงฮะเออ
ก็ด้วยมือของเธอครับซิงเกิลแรกในชีวิตเลย
นะด้วยมือของเธอโอเค
ด้วยมือของเธอครับผมอยู่
เดี๋ยวก่อนนะด้วยมือของเธอนี่คือด้วยความโกรธแค้นว่าแบบเธอทำฉันด้วยมือของเธอหรือว่าหรือว่ายังไงเพลงนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบอ่าด้วยมือ
ด้วยน้ำมือของเธอ
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ปล่อยต่อยเลยใช่ไหมปล่อยเลยใช่ไหม
ด้วยน้ำมือของเธอ
ครับ ก็เนื้อหาเพลงนี้จะประมาณว่าแบบอืม ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนอะไรอย่างนี้เป็นขอบคุณทุกคนมากกว่าที่อ่าคอยเชียร์เราคอยให้กำลังใจเราทั้ง
ครับ ครับ
ทั้งทั้งแปดคนแล้วก็ทั้งรุ่นพี่เราเลยก็เหมือนกับเป็นตัวแทนนะครับเป็น
ใช่
อ
ตัวแทนใช่
อ่าฮะ
ืม
ครับผม
นี่ก็คือผลงานของทั้งสองคนนะครับนะฮะก็เป็นสองซิงเกิล
ครับผม
ครับ
นะครับที่ฮอตฮิตนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องถามในวันนี้เลยนะฮะประเด็นเข้า
อืม
เอส เอ็ม เอส ของเราเลยนะเอ
ได้ครับ
อนะวันนี้เรามี เอส เอ็ม เอส นะฮะถ้ากั้งเต้ได้ออกอัลบั้มร่วมกันนะ
โอ้ครับ
โอ้โห
เออ คุณอยากตั้งชื่ออัลบั้มว่าอะไร
แฟนๆเนี่ย เออใช
อ่า นะ
่
นะฮะ
คือ topic เนี้ยมันมาได้เพราะว่าได้ยินแว่วๆมาว่าแฟนๆเนี่ยจับให้เป็นคู่จิ้นกัน
ครับผม
คู่จิ้นฟินเวอร์
แบบมีประเด็นเรื่องคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากจะถามความรู้สึกเป็นยังไงโดนจับให้เป็นคู่จิ้นกัน
หรือไง เออ
อ่ะจริงๆเราเราจะรู้ค่ะว่าเออเป็นคู่จิ้นกันตอนที่เราอยู่ในบ้านครับ
อ่
ใช่
ผมเพราะว่าเรามาจากภาคเดียวกันภาค
า
อืม
อ่ารอดิชั่นภาคเหนือ
ครับ
ครับผมแล้วก็เข้ามาแล้วทุกคนก็เห็นว่าเออเราสนิทกันอะไรเงี้ยครับอยู่
อืม
อ่า
เป็นสองคนแรกนะครับผมแล้วก็มาอยู่เป็นสองคนสุดท้ายด้วย
ค่ะ
<laughs> ครับผมก็เลยเหมือนว่าสนิทกันมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างงี้ก็
เออ
ใช่
เห็นแฟนๆชอบทั้งเราชอบทั้งพี่เราก็ดีใจครับผม
ครับ
อืม
สนิทกันมากขนาดไหนเล่ายังไม่บอกเลย
<laughs> เอาขนาดไหนพี่
ก็เหมือนกับเหมือนกับเราเรามีอะไรตรงกันหลายๆอย่างครับ
เออ อ่าอ่า
เช่น
มีอะไร
อ่า
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็คือแบบเหมือนกับอ่าทุกคนอาจจะเคยรู้ว่ากั้งก็เคยเป็นศิลปินมาก่อนอะไรอย่างนี้เต้ก็เคยแบบประกวดร้องเพลงมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับมีเคมีอะไรที่ตรงกันแล้วก็น้องเขาเกิดวัน
ครับ อืม
อาทิตย์
อาทิตย์
วันอาทิตย์
แล้วน้องเขาจะต้องพกอัญมณีสีแดงไว้กับตัวตลอดเวลา
ครับผม
เอาเหรอพกพก
ใช่
อยู่ไหนอ่ะ
มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแล้ว
เพิ่ง
ไม่ได้
ซึ่ง
ถอดครับใส่ถุงมือ
พกใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอ
<laughs>
แล้ว
เค
พี่ก็พกตลอดเวลาครับ
แล้วซึ่ง ครับแล้วซึ่งเต้ก็จะต้องแบบอ่าต้องอยู่แบบกับคนที่มีอย่างนี้ถึงจะแบบส่งกันนะครับใช่
อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง เวเว เวลาอยู่เวลาอยู่ด้วยกันนี่มันจะเสริมส่งกันอย่างนี้เหรออ๋อ
ตายแล้ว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 
จะมีใครอยู่ด้วยกับเราแล้วเสริมส่งเราอย่างนี้ไหม
เป็นแฟนก็อยู่กับส้มไง
เรา อ่าอ่าโอเค
กับส้มไป
หามานานแล้วเนี่ยเออ
คือเหมือน แต่มันเป็นอะไรที่เหมือนว่ามันบังเอิญมากกว่าแล้วก็เรามาเจอกันอย่างเงี้ยครับคือ
มันบังเอิญมากกว่าใช่ครับ
อ่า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 
เหมือนว่าเราสนิทกันแล้วคือเรามีเรื่องอะไรเราก็จะคุยกันปรึกษาเรื่องเพลงเรื่องต่างๆตอนอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยครับก็พี่เขาจะเป็นคนร้องเพลงเพราะอะไรอย่างงี้เราก็จะปรึกษาพี่เขาตลอด
อืม โหขอบคุณครับครับ
ครับ
โอ้ตายละตายละเออ
ชมกันเองชมกันเอง
ได้
แม่
ชมกันเองครับ
นี่นี่นี่
เราต้องช่วยกันทำมาหากินหน่อย
แต่ชัดเลยนะว่ารักกันจริงๆ
อ่าช่วยกันมากินนะมีงงมีงานก็ติดต่อได้นะ
สนิทกันมาก
อ่า
นะอ่ะต่อไป
อ่ะ ถามเรื่องเพลงไปแล้วเรามาถามเรื่องเรียนบ้างดีกว่าได้ข่าวว่ากั้งเนี่ยกำลังจะเรียนคณะที่เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น
ครับ ครับ อ๋อตอนนี้อยู่ครับตอนนี้เข้าแล้วครับอ่าอยู่อยู่อักษรศาสตร์อ่าจุฬาครับผมแต่
อ๋อเข้าแล้ว
โอ
ว่าเป็น้ภาคอินเตอร์ครับผมชื่อว่าบาแลกครับก็เขาให้เลือกโทรภาษาได้กั้งก็เลือกภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ ทำไมอะคะ
เบอร์อะไรครับ
ฮะโทรศูนย์แปดทำไม่ อะไรเนี่ย ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าอย่าลืมดาวน์โหลดนะครับ
นี่ไง
เออ
ขายของขาย
ขายของตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตอนนี้พูดพูดญี่ปุ่นได้ยัง
ของ
ได้ครับคือคือกั้ง
ได้เหรอ
อ่ากั้งเคยอยู่ญี่ปุ่นตอนป หนึ่งถึงป ห้าครับผม
อ๋
อืม
ครับผมแล้วคือตอนนั้นไปตอนเด็กมากแล้วก็อยู่โรงเรียนญี่ปุ่นเลยเราก็จะได้ภาษาแบบว่าเด็กๆแต่ว่าเราก็จะสัมภาษณ์สามารถคุยกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้
อ อ่าอ่า
ครับผมเราก็เลยอยากคิดว่าตอนโตเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นก็เลยหาคณะหรือว่าที่ที่เราคิดว่าเราจะพัฒนาภาษาญี่ปุ่นเราได้เพื่ออนาคตด้วยครับ
อืม
ลองพูดได้ไหมอ่ะลองพูดได้ไหมอ่ะถ้าให้พูดบอกว่า
ได้ครับอยากพูดว่าอะไรครับ
พูดพูดกับแฟนคลับเนี่ย
เนี่ย พวกคุณแฟนคลับทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ผมรักที่สุดเลยอย่างเงี้ยเอ
ได้ครับ
อได้ไหมได้ไหมถึงไปปะถึงไปปะ
ได้ ซึ่งไปเราฟังไม่ออกหรือเปล่าไม่ใช่
เออ
พูดได้ครับผม
อ่ะลองดิ
ファンクラブ、ファンクラブのみんな、僕が一番愛してる人たちです。
เออปรบมือแล้ว
คือพูดผิดหรือพูดถูกไม่มีใครรู้ได้
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
เปิด
จริงๆ
ฟังไม่รู้เออ
เปิดเช็คได้เลยครับ
เออ อ่ะอ่ะแล้วเต้อะแล้วเต้อะยัง
อ่า
ครับ
ไงครับ
เราได้ยินมาค่ะว่าพี่เต้เนี่ยเขามีวีรกรรมแบบเป็นคนชอบร้องเพลงมากจนเคยมีวีรกรรมไปทำตู้ที่ร้านพังคืออะไรคะนี่
ครับ
มันยังไงฮะ
คือเรื่องอะไรเล่า
อ่า
ไป
มาเดี๋ยว
ก็คือ
ร้องเพลงยังไงฮะ
ก็คืออ่าร้องเพลงกลางคืนครับร้องเพลงที่ผับในผับที่ร้านประจำครับแล้วแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ค่ะ
อ่าเหมือนกับเราไปเข้าห้องน้ำ
อืม
อืม
แล้วคือมันมีนักร้องสามคนไงครับ
อ่า
แล้วเราแบบต่อต่อต่ออีกคนนึงแล้วเราไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเพลงเราขึ้น เพลงเราขึ้นมาแล้วเรากลัวไม่ทันไง วิ่งไปแบบแล้วตรงนั้นมันมืดเลยครับแล้วมีตู้เบสวางอยู่
อ๋อ อ่าอ่า
ตู้เบสตู้เบส
วิ่งไปชนปั้ง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะนั่นนี่ฉี่เสร็จฉี่เสร็จหรือยัง
ก็คือ เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วไม่เออ
คือแบบเข้าเข้าห้องน้ำอยู่เข้าห้องน้ำอยู่แล้วได้ยินเสียงเพลงครับก็เลยเฮ้ยรีบล้างมือวิ่งขึ้นไป
เออเออโอเค เออ อ่าโอเคโอเค
ชนปั้งแล้วเพลงนั้นก็ดับลงไปเลยครับ
อ๋อ
โอ้ยดับทั้งร้าน
ดับทั้งร้านเลยครับ
โอ้ย
ดับทั้งร้านเลยตอนแรกก็คิดแบบ
อายไหมอ่ะ
ตายแล้วโดนหักเงินเดือนแน่
ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นนะคิดถึงเรื่องเงินก่อน
ขายเลย ไม่ได้คิดถึงคิดถึงเงินอย่างเดียวก่อน
เออ
สรุปโดนหักไหมคะเงินเดือน
ใช่ ไม่โดนครับ
โอ้ยเขายังใจดีนะ
เจ้าของร้านเข้าใจครับเจ้าของร้านเข้าใจครับว่าเรา
เออ
อ่ะ
รีบจริงๆ
เมาแค่นี้ไม่มันนะ
ครับ
ทำไมคะ
เออมันต้องมีคนมาร่วมด้วยช่วยเมาส์เอ
เอ้ย
อ๋อ
อย่างที่ได้บอกไปใช่ไหม
อดีไหมดีไหม
Special Line
เป็นช่วงหนึ่งของเรานะฮะใครอีกละ
ครับ
อ่าถ้างั้น
ใครอีกละ
เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะว่าใครจะโทรเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ
เออ
Special Line ค่ะ
Special Line
อ่า ช่วง Special Line นะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่าเดี๋ยวจะมีสายทางบ้านโทรมาพูดคุยกับ
อืม
ทั้งกั้งแล้วก็พี่เต้ด้วยอ่า
ครับครับ
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ย
ชื่อกิฟต์ค่ะ
ชื่อกิฟต์
น้องกิ ฟต์นะฮะน้องกิฟต์น้องกิฟต์มาจากที่ไหนเนี่ย
เก็บ
อยู่อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
อ่านะฮะ
อ่า
มีอะไรจะบอกเอ่อน้องทั้งสองคนไหมครับ
อืมอืมหมายถึงบอกยังไงคะ
มีอะไรอยากจะถามไหม
อยากจะบอก
มี
ไม่ค่ะ
เอ่ออยาก
อะไรอยากจะถาม
พี่หนูตื่นเต้น
ถามอยาก
กั้ง
มากเลยว่าไม่คิดว่าจะ
บอกอะไรอย่างนี้
phone in ได้
อ๋อ
อ้า
ผมว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ
อาบอกแล้วว่ารายการเรามัน special จริง
ไม่ไม่ไม่ตื่นตื่นเต้น phone in ได้ครั้งแรกแล้วตื่นเต้นเพราะว่าชอบทั้งทั้งกั้งกับพี่เต้มากอะค่ะตื่นเต้นมาก
อ่าชอบตรงไหนชอบตรงไหนเอาเอากั้งก่อนกั้งก่อนน้องชอบตรงไหน
กั้งน่ารักอะค่ะกั้งน่ารัก
อ่า
คำเดียวสั้นๆน่ารักอ่ะเออ
น่ารัก
ค่ะ
แล้วพี่เต้ล่ะคะ
แล้วเต้อะเต้อะ
พี่เต้เท่มาก
เออ จะเลือกเอาถ้าน่ารักก็ไปทางนี้ถ้าเท่ก็ทางนี้อ่านะฮะเรามี
อ่าแล้วมีอะไรอยาก
จริงๆ
choice
จะถามสองคนนี้ไหมคะ
จริงๆหนูชอบทั้งสองคนเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีทั้งเท่แล้วก็น่ารักด้วยอะค่ะมันลงตัวมากเลยอะค่ะ
อ่า
ตัว
เท่น่ารัก
ค่ะ
มีอะไรอยากจะถามไหมคะ
มีอะไรอยากจะมีคำถามอะไรแบบ special ที่แบบว่าอยากจะถาม
ถามอะไรก็ได้
เต้แล้วก็กั้งไหมเออ
อ๋ออยากรู้ว่าอยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันแบบนี้แล้วจะสนิทกันไปอีกนานแค่ไหนอะค่ะ
โอ้โห โอ้เป็นคำถามที่ดูจะตอบยากเหมือนกันเนาะ
ยากมากครับยากมากก็ก็อันนี้ตอบยากมากครับผมแต่ว่าก็สนิทกันกั้งกับพี่เต้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็พวกเราจริงๆทั้งแปดคนเดอะสตาร์เนี่ยครับผมเดอะสตาร์ปีสิบเราก็สนิทกันมากครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
ครับ
ผมเราก็ไม่รู้ว่าจะหยุดสนิทเมื่อไหร่มันคงไม่มีครับผม
เอ
เราก็คง
อ
เราไม่หยุดสนิทเลยเหรอ
เราคง ใช่
มีคำว่า
เราคงสนิทไปเรื่อยๆครับผม
เออ ศัพท์ใหม่นะหยุดสนิท
อ่า
หยุดสนิท
นะเออหยุดสนิท
ถ้างั้นเดี๋ยวถามน้องกิฟต์บ้างดีกว่าเพราะว่า
ได้ครับ
topic เอส
ค่ะ
เอ็ม เอส ของเราในวันนี้คือคำถามที่ว่าถ้าเกิดกั้งกับเต้ได้ออกอัลบั้มร่วมกันเนี่ยอยากจะตั้งชื่ออัลบั้มว่าอะไรน้องกิฟต์พอจะคิดได้ไหมคะ
อืมเคยเคยเข้าไปอ่านในกระทู้กระทู้ในพันทิปอะค่ะที่เป็นเกี่ยวกับจิ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็น
ค่ะ
อะไรจริงๆ
เหมือนเหมือนจะมีบ้านคู่เรียกว่าเป็นเต้กั้ง Kingdom อะค่ะอยากให้ออกแนวแนวเป็นเป็นอัลบั้มชื่อเต้กั้ง
เดี๋ยวนะ
Kingdom อะค่ะ
เต้กั้งคิง
จะดีเหรอ
เออ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ากั้งก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นวังซากุระญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็แล้วก็พี่เต้ก็จะเป็นเป็นฮ่องเต้มันก็ดูเป็น
ไปกิน ด้อมเออ
kingdom เป็นอาณาจักรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลึกซึ้งลึกซึ้งใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้มโนได้ถึงนู่นเลยนะ
ไม่ได้มโน
เพราะฉะนั้นนะคะน้องกิฟต์น้องกิฟต์ส่งเอส
แค่แค่มองตามความจริง
เอ็ม เอส เข้ามาด้วยนะ
ชื่นชอบชื่นชอบนะฮะอ่ะก็ถ้าใครอ่า เต้กับกั้งอยากให้ออกอัลบั้มร่วมกันว่าอะไร
จริงๆจริงๆอยากให้มีซิทคอมคู่กันด้วยอะค่ะ
ซิทคอมคู่กัน
ซิทคอมเป็นซิทคอมด้วย
คิดว่าน่าจะมีนะ
จริงเหรอ
เอ้ยใครจะไปรู้อาจจะมีก็ได
โอ๊ย
ครับ
้ เอาเป็นว่าวันนี้
เป็นความฝันสูงสุดของกิฟเลย
อ๋อ
ความฝันอันสูงสุดด้วย
ความฝันอันสูงสุด
เรียนเรียนจบหรือยังครับ ความฝัน
ดูเป็นชื่อเพลงเหมือนกันนะ
ครับผม
ความฝันอันสูงสุดอ่ะเดี๋ยวนี้ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณกันก่อนก็
ครับ ฮะ
น้องกิฟต์ด้วยนะค
แล้วกันขอบคุณสายของเราด้วยนะ
ขอบคุณมากคร
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเก้มากๆครับ
ับ ขอบคุณนะ ครับผม
อ่ะ เรามาถามต่อดีกว่าค่ะ พูดคุยกันต่อนะในฐานะที่ทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมากแล้วก็แบบว่าอยู่ร่วมบ้านด้วยกันเนี่ยอยากจะให้เผากันและกันหน่อยดี
อืม
เผากันแล้วกัน
กว่าเออเพราะว่าเมื่อกี้เห็นรักกันแล้วมันขัดใจไงไม่อยากให้รักกันแล้วให้เผากันบ้าง
เอาตรงๆเลยเผากันเนี่ยเออ เออ
ได้ครับผม
เอานี้
โอ้โห
น้ำเสียงอาฆาต
ได้
เอา
น้ำ
มาก
นี่อ่ะ
เสียงดูชั่วร้ายอ่ะ
ได้
เต้เป็นคนยังไงเออ
no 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 no
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนแฟนคลับรู้ก่อนเลยอ่ะ
แฟนคลับตอบ
เอาดี
ครับคือ
ขี้งอนเหรอ
อ่าดูจากภาพภายนอกนะครับทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ยมีหนวดอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นผู้ชายเขาเป็นแนวร็อก
อ่า
อืม
แนวร็อกก็ต้องแบบว่าแนวดิบๆนิดนึง
ค่ะ
เออ
ครับเขาจะเป็นคนที่พูดตรงครับ
อ่า
อันนี้อันนี้คือคนที่อ่าสนิทแล้วจะรู้ว่าจริงเขาพี่เขาเป็นคนพูดตรงมากครับครับผมจะสมมติมีเรื่องอะไรอยากเตือนก็จะเตือนตรงๆหรือว่ามีอะไรที่แบบค้างคาในใจอยากพูดก็พูดตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีบุคลิกที่ขัดแย้งอยู่ครับผม
อ่า อ่า
นั่นก็คือ
เช่น
การพูดตรงๆเนี่ยคือเขาเป็นคนขี้น้อยใจครับ
อ
ใช่ขี้น้อยใจืแล้วก็
มโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ขี้น้อยใจครับผม
มีตบหมอนด้วยอ่ะเออมีแอบตบหมอนด้วยอ่ะเออ
อ่ะอ่ะอ่ะไป ครับผมเป็นเป็นคนขี้งอนครับ
อ
เออ
ครับผมแล้วก็ก็จริงๆเป็นเป็นพี่ที่นิสัยดีคนหนึ่งนะครับคือเราปรึกษาเรื่องอะไรก็ได้เลย
ืม ค่ะ แต่แค่ขี้งอนเท่านั้นเอง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้งอนครับ
งอนแล้วง้อยังไงง้อยังไง
อ๋อ
อยากรู้ อยากรู้ว่าเวลาเขางอนกันนี่เขาเขาง้อกันยังไงเออ
คือแรกๆครับเอางี้ก่อนแรกๆเราจะไม่รู้ว่าพี่เขางอนจริงพี่ก็ชอบแกล้งพูดเหมือนว่างอนครับแต่เราก็ไม่รู้ว่างอนจริงเราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
เออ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  อ๋อ
อ้าว
คือไม่ได้งอนแค่กั้งไง
จนหายเองเหรอ
คือในบ้านมีอยู่แปดคนเนี่ยครับจริงก็งอนทุกคนเลยครับงอนทุกคนจนสักพักนึงเราสังเกตว่าเฮ้ยเขาพูดอย่างนั้นอ่ะเขางอนจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเอ้ยเขาเขาพูดว่าเขางอนเนี่ย
อืม
ๆครับ
เขาเป็นอยู่คนเดียวแล้วอยู่คนเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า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 
เราเราหลายคนครับผมอ่าทั้งเจ็ดคนเงี้ยก็จะแบบมีแบบไปง้อมันพี่เต้เป็นไรไปมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
สักพักนึงเขาก็จะหาย
อ่าสุดท้ายละ
ครับผม
กั้งเป็นไงเต้เต้เออ
กั้งครับ คือกั้งมันมีหลายเรื่องมากเลยครับ
เอาเอาเอาเรื่องเอา
เรื่องเลยเหรอ
เอาเรื่องเดียว
เรื่องเดียวที่แบบ
อ่ะเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
เรื่องเดียว
เอาเรื่องเดียวที่แบบเด็ดเด็ดเอ
เด็ดๆขอเด็ด
อ
นะ คิดไม่ออกคิดไม่ออก
เพราะมันมีหลายเรื่องไง
ๆเอ้ย
มีหลายเรื่องไงเอาเรื่องกินดีกว่าครับ
ทำไมคะ
อ่า
เขาเป็นคนกินเก่งมากกั้ง
กิน
อืม
เป็นคนกินเก่งแล้วแบบคือแบบ
เก่ง
ว่างไม่ได้อะครับ
ว่างไม่ได้เป็นต้องกินอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าว่างคือแบบก็ต้องกินถ้าเกิดว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ปุ๊บหิวขึ้นมาก็ต้องหาของกินทันทีเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบ
อ๋อ อ่าฮะ
เป็นคนที่แบบกินแล้วไม่ไม่ได้ดูตัวเองอะครับ
กินแล้วไม่ได้ดูตัวเองนี่หมายความ
กินแล้วไม่ได้ดูตัวเอง
คือแบบคือแบบกินแล้วไม่ได้ไม่
ว่ายังไง
ดูกระจกแล้วกินอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
กินกินแล้วแบบไม่ไม่ได้สังเกตตัวเองเลยแบบถ้าเกิดว่าคนที่ข้าวติดปากเขาจะรู้บ้างใช่ไหมครับอันนี้คือแบบไม่รู้เลยแล้วก็จะปล่อยไว้งั้นนะครับตั้งแต่รอบยี่สิบห้าคนแล้ว
เวลาเวลาพี่กินพี่ต้องสังเกตตัวเองด้วยใช่ไหมหรือยังไง
โอ้ก็คือก็คือคนคนเราเวลากินก็ต้องแบบ
อ๋อ อ๋อ
รู้
ต้อง
มีอะไร
รู้ว่า
คือ
คอยเอา
ติด
ถ้ามีอะไร
มีอะไรมา
มาเซ่
ติดปากก็น่าจะ
ติดใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
รู้ว่ามี
ต้องรู้อยู่แล้ว
อ๋อเป็นยิ้มเกษตรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เสร็จเสร็จไม่เป็นครับแต่ว่าชอบมาติดตรงแก้มครับ
ตั้งแต่ เขามาติดตรงแก้มเลยเดี๋ยวนะครับ
อ๋อมันก็น่าจะรู้
ใช่
ตั้งแต่
เลยแหละ
ไม่หรอกจริงๆรู้ตัวแหละแต่อยากให้ใครมาปัดให้หรือเปล่าก็
รอบยี่สิบห้าคนแล้ว
ต้องเก่งว่ะ
ขยี้นะขยี้
อ่ะโอเค เดี๋ยวขอบอกนะว่าสองคนนี้ไม่ได้อยู่แค่แบบว่ามาพูดคุย
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีโชว์เด็ด
อ่า
ๆ มาให้พวกเราได้ดูด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าต้องหลังเพลงนี้ค่ะ เพลงชักช้าจาก พี เอ็ม พี ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
ครับ Special
โอ้ เข้าสู่ช่วง Special Show นะคะส้มเชื่อว่าแบบหลาย ๆ คนรอคอยช่วงนี้มาก ๆเลย
ในช่วงของ Special Show นะฮะ
ใช่ค่ะก็
จาก
คนแรกเลยดีกว่านะคะ
เออ
เราไปฟังเพลงจับของกั้งค่ะ
Yeah, come on. Hey baby, let's go. Woo! ขอดูมือหน่อยครับ โอ้ Woo! ยอมยอมกันซะห้ามขัดขืนเลยยกมืออ่ะห้ามทำฮือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัว เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วพาไปไหน ห้ามเธอขัดขืนฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะเอาขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามประกันคนเขาหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใครอะ เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วพาไปไหน ห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ โอ้ฉันคงฉันคงต้อง น่ารักมากจับฉันคงฉันคงต้อง จับยกมือขึ้นไหมจับ จับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ ว้าว ฉันจะขอเช็ค L O V E เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอเคมามาแล้วพาไปไหนห้ามเธอขัดขืน ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ จับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะดังๆฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากอะจับยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah come on Hey baby let's go.
สุดยอด
นี่
สุดยอดมากๆ
เอาไปแล้วเหรอไปแล้วเหรออ๋อ
เออ
ยังไม่เต็มอิ่มเลย
ก็ยังไม่เต็มอิ่มยังไม่จบแค่นั้นค่ะ
ยังไม่จบแค่นี้นะอ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งคนก็คือพี่เต้นั่นเองนะคะ กับเพลงด้วยมือของเธอค่ะ
อ่าเชิญเลย อ่า อ่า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 เออน่ะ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 
เป็นการดูแบบชิดติดขอบเวทีจริงๆนะโอ้ยตื่นเต้น
เออเออเออ
ตื่นเต้นจริงๆนะเมื่อกี้นี่แบบสนุกมากอ่ะ
นะ ด้วยมือของเธอนะฮะเพลงนี้จากเต้ธีระนี่คือซิงเกิลล่าสุดของเขาเลยและเป็นซิงเกิลแรกด้วยนะ
อืม ใช่
อ่า
อ่า
นะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันได้ชมกันสดๆที่นี่ที่รายการ เสาร์สเปเชียล ของเราอ่านะฮะพร้อมไหมอ่ะพร้อมไหมอ่ะ
ค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเขาก็พร้อมแล้วนะคะ
เขาพร้อมดูเขาพร้อมมากเลยนะ <laughs> เออดูเขาพร้อมมากเลยอ่ะเออนะอ่ะพร้อมยังนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเพลงนี้จาก
โอเค
เต
พี่เต้ธีระค่ะ
้
ฉันคือคนที่หลงทางกลางพายุรุนแรงและฟ้ามนใจที่หนาวสั่น ท่ามกลางฝนกระหน่ำ ได้เพียงมองผ่านน้ำตาอยู่ใต้ฟ้าที่ดูเป็นสีดำไม่เห็นแสงใด ส่องทางให้ฉัน ก้าวไป แล้วเธอก็มาทำให้เมฆหมอกจางหายเพราะเธอเข้ามา เป็นความหมายปลุกหัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลายเพราะเธอเธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ใจมีความหวัง เธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความหลังคนหนึ่งให้ยืนได้อีกครั้ง ด้วยรักเธอของเธอ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้าเธอมาเป็นดังฟ้าที่สดใสทุกสิ่งฉันก้าวผ่านไป โอ้ ด้วยมือของเธอ โบกมือกันหน่อยแล้ว Yeah เพราะเธอมาทำให้แมฆหมอกจางหายเพราะเธอเข้ามา เป็นความหมายปลุกหัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลายเพราะเธอเธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ใจมีความหวัง เธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความหลังคนหนึ่งให้ยืนได้อีกครั้ง ด้วยรักเธอของเธอ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้าเธอมาเป็นดังฟ้าที่สดใสทุกสิ่งฉันก้าวผ่านไป โอ้ ด้วยมือของเธอ สุดท้ายแล้ว เพราะเธอที่ทำให้ใจมีความหวัง เพราะเธอที่ทำให้ฉันยืนได้อีกครั้ง เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างด้วยมือของเธอ
เย้ อ่า นะฮะ เอาเกียรติอีก หมดหมดยังหมดยัง ไม่หมด
อ่ะเดี๋ยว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 พอพอ
อ่ะพอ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 โอ
เก็บ้เสียงเก็บเสียงไว้ก่อนนะ
ตายละเออ
เพราะว่ายังมีอีกเพลงหนึ่งที่พิเศษมาก
เก็บเสียงไว้ก่อนยังมีอีก
เพราะว่าทั้งสองคนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาร้องเพลงด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้ให้ทั้งสองคนไปพักกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
ครับ
โอ้ย
อ่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการเสาร์สเปเชียลแล้วนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดท้ายรายการจากโชว์พิเศษพิเศษของทั้งกั้งแล้วก็พี่เต้นะคะ
ครับผม ครับ เป็นครั้งแรกนะฮะที่เขาจะได้มาร้องเพลงนี้ด้วยกัน
อ่าใช่ค่ะ
จัดมาสำหรับชาวเสาร์สเปเชียลกันเลยทีเดียวนะฮะ
ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสำหรับผู้โชคดีทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ
ครับ
ไปฟังเพลงต่อกันเลยค่ะ
ยกมือขึ้นมาเลยครับมือมาโบกไปแล้ว เย่เย่เย่ วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุดเชิญเลยครับ เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลือกไปเพราะใจบอก เลือกไปเพราะใจบอก
แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าเธอนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่างอยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า
แต่ที่อยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหา
และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมจะมองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน อ่ะปรบมือได้ครับ
ครับผม เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อยไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง
แต่ที่อยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร